สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งในช่อง YouTube AnyMimie หรือใน Facebook Page Mimie Hobby Craft นะคะ วันนี้มี่จะมาแชร์ไอเดียถักเสื้อยังไงให้ได้ขนาดพอดีตัวกับเรานะคะ เสื้อผืนนี้มี่อยากได้รอบอกที่ สามสิบ นิ้วนะคะ ขนาดเสื้อหลังจากที่ถักเสร็จแล้วก็ซักแล้วนะคะ ใส่แล้วหนึ่งครั้ง ขนาดรอบอกก็อยู่ที่ สามสิบ นิ้วพอดีเลยนะคะ ความกว้างตั้งแต่ฝั่งด้านซ้ายถึงฝั่งด้านขวาตรงนี้คือ สิบห้า นิ้วเนาะ รอบตัวก็คือเท่ากับ สามสิบ นิ้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีนะคะว่าเราทำยังไงค่ะ วิธีการคือเราจะถักชิ้นงานตัวอย่างก่อนนะคะ ชิ้นงานตัวอย่างก็คือชิ้นงานตามแพทเทิร์นหรือว่าผังลายที่เราจะถักชิ้นงานจริงนะคะ เราจะนับจำนวนช่วงลายแล้วก็ขึ้นช่วงลายแบบนี้เลยนะคะแพทเทิร์นวันนี้ แปด โซ่เท่ากับ หนึ่ง ช่วงลายนะคะ มีถักมาทั้งหมดที่ สี่ ช่วงลายก็คือ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ สี่ นะคะ ชิ้นงานตัวอย่างนะคะ เป็นการถักตามแพทเทิร์นชิ้นงานที่เราจะถักจริงนะคะ โดยที่เราจะถักให้มีความกว้างแล้วก็ความยาวประมาณ สี่ นิ้วคูณ สี่ นิ้ว หรือ สิบ เซนคูณ สิบ เซน โดยใช้ไหมแล้วก็เข็มที่เราจะถักชิ้นงานจริงนะคะ มาถักเป็นชิ้นงานตัวอย่างเนาะ พอเราถักชิ้นงานมาได้ความกว้างที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปซักแล้วก็บล็อกชิ้นงานค่ะ การบล็อกชิ้นงานก็คือเราจะผึ่งบนแผ่นโฟมนะคะ แล้วก็ตรึงด้วยหมุด แล้วรอจนชิ้นงานแห้งนะคะ แล้วก็เอามาวัดขนาดที่เราต้องตรึงด้วยหมุด เพราะว่าเราจะได้เห็นการขยายตัวของเส้นไหมที่เราใช้นะคะ ทุกๆคลิปนะคะที่ลงใน YouTube เพื่อนๆจะสอบถามกันเข้ามาว่ารอบอก สามสิบสี่ นิ้วต้องขึ้นเท่าไหร่ รอบอก สี่สิบ นิ้วต้องขึ้นเท่าไหร่ รอบอกเท่านี้ต้องขึ้นกี่โซ่นะคะ ไหมที่ต่างกัน เข็ม crochet ที่ต่างกัน น้ำหนักมือที่ต่างกันก็จะทำให้ เราได้ขนาดชิ้นงานที่ต่างกันนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะใช้ไหมแบบเดียวกันเข็ม crochet เท่ากัน แต่คนถักคนละคนก็จะได้ชิ้นงานที่มีขนาดต่างกันนะคะ พอเราซักแล้วก็บล็อกชิ้นงานเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูวิธีการคำนวณจำนวนห่วงกันค่ะ เราถักมาทั้งหมดที่ สี่ ช่วงลายนะคะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ สี่ เนาะ ความกว้างของ สี่ ช่วงลายนะคะ ของมีได้ที่ สี่ นิ้วครึ่งพอดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราคำนวณขนาดกันนะคะ สี่ช่วงลายที่เราถักมานะคะ สี่ช่วงลาย ก็คือตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เนาะ ก็คือสี่ช่วงลายนะคะ ได้ความกว้างที่ สี่จุดห้า นิ้ว ต่อไปเรามาคำนวณว่า หนึ่ง ช่วงลายนะคะ จะมีความกว้างที่กี่นิ้ว หนึ่ง ช่วงลายก็คือ สี่จุดห้า หารด้วย สี่ นะคะ ได้เท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งสอง นิ้ว ต่อไปก็คือรอบอกที่เราอยากได้นะคะ ผืนนี้มีจะ ถักที่รอบอก สามสิบ นิ้ว เสร็จแล้วเรารอบอกที่เราอยากได้หารด้วยจำนวนเลขตรงนี้นะคะ ของมี่ก็คือ สามสิบ หารด้วย หนึ่งจุดหนึ่งสอง เนาะ สามสิบ หาร หนึ่งจุดหนึ่งสอง ก็จะได้ ยี่สิบหก นะคะ ประมาณ ยี่สิบหกจุดแปด ยี่สิบหก ตรงนี้นะคะ เราจะปัดขึ้นก็ได้ หรือจะปัดลงก็ได้ แต่ให้เป็นเลขคู่เนาะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อไป ยี่สิบหกจุดแปด เราจะถักที่ ยี่สิบหก ก็ได้ หรือ ยี่สิบแปด ก็ได้ แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ของมี่จะเลือกที่ ยี่สิบหก พอเราได้ตัวเลขตรงนี้แล้วนะคะ เราจะคำนวณจำนวนโซ่ที่เราจะเริ่มต้น ให้เราเอาจำนวนช่วงลายที่เราจะถักนะคะ ผืนนี้มี่จะถักที่ ยี่สิบหก ช่วงลาย คูณด้วย แปด แปด ก็คือจำนวนโซ่นะคะ หนึ่ง ช่วงลายเท่ากับ แปด โซ่ เราจะถักที่ ยี่สิบหก ช่วงลายนะคะ จำนวนโซ่ที่เราจะเริ่มต้นก็คือ สองร้อยแปด โซ่นะคะ สองร้อยแปด โซ่นะคะ เราจะแบ่งครึ่งเป็นชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลัง สองร้อยแปด หาร สอง ก็คือ หนึ่งร้อยสี่ โซ่เนาะ เดี๋ยวนะคะ สองศูนย์แปด หารด้วย สอง เท่ากับ หนึ่งศูนย์สี่ บวกด้วย หนึ่งศูนย์สี่ ชิ้นงานของเราจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ประมาณนี้นะคะ เราจะแบ่งเป็น สาม ช่วง ช่วงเลขหนึ่งตรงนี้นะคะ เราจะถัก F ทั้งหมดเลยก็คือเป็นตรงนี้กับตรงนี้นะคะ เลขหนึ่งเนาะ ส่วนชิ้นงานเลขสองก็คือชิ้นตรงกลางตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราจะเอาหนึ่งศูนย์สี่นะคะหนึ่งร้อยสี่โซ่หารด้วยแปดนะคะ เพราะว่าหนึ่งช่วงลายเท่ากับแปดโซ่เนาะ หนึ่งศูนย์สี่หารแปด เท่ากับสิบสามนะคะ ทั้งหมดในชิ้นข้างหน้าก็คือสิบสามช่วงลายนะคะ สิบสามช่วงลายนะคะ เราจะหารเฉลี่ยเนาะ มีจะให้ชิ้นงานด้านตรงกลางตรงนี้นะคะ อยู่ที่ห้าช่วงลาย แล้วก็ชิ้นงานด้านข้างอยู่ที่สี่ช่วงลายเท่ากันนะคะ ชิ้นงานก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราดูตั้งแต่เริ่มต้นก่อนเนาะ เราถักชิ้นงานตัวอย่างก็คือชิ้นงานตรงนี้นะคะ มาที่สี่ช่วงลาย สี่ช่วงลายได้ความกว้างที่ สี่จุดห้า นิ้ว หนึ่งช่วงลายก็คือเอา สี่จุดห้า หารด้วยสี่ ได้เท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งสอง นิ้วนะคะ เสร็จแล้วเราอยากได้รอบอกที่เท่าไหร่นะคะ ผืนนี้มีอยากได้ที่รอบอก สามสิบ นิ้ว ให้เราเอา สามสิบ หารด้วย หนึ่งจุดหนึ่งสอง หรือตัวเลขตรงนี้นะคะ ที่เราคำนวณได้ ได้เท่าไหร่นะคะ ให้เราปัดเศษให้ตัวเลขตรงนั้นเป็นเลขคู่ ก็คือของมี่จะเป็น ยี่สิบหกจุดแปด เนาะ มีปัดเศษลงนะคะ เลือกที่ ยี่สิบหก ยี่สิบหก ตรงนี้ก็คือ ยี่สิบหก ช่วงลายทั้งชิ้นด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังรวมกันนะคะ ยี่สิบหก ช่วงลายก็คือคูณด้วยแปด เพราะหนึ่งช่วงลายเท่ากับแปดโซ่ ได้ที่ สองร้อยแปด โซ่ สองร้อยแปด โซ่หารด้วยสอง เป็นชิ้นงานด้านหน้าที่ หนึ่งร้อยสี่ โซ่ แล้วก็ชิ้นงานด้านหลังที่ หนึ่งร้อยสี่ โซ่ ด้านหลังเราจะถัก F ทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนด้านหน้าเราจะถักลายข้างหน้าแบบนี้ หนึ่งร้อยสี่ หารด้วยแปด ก็คือ สิบสาม ช่วงลายเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะแบ่งชิ้นงานของเรานะคะ เลขหนึ่งคือส่วนที่เราจะถัก F ทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนเลขสองตรงนี้ก็คือชิ้นงานตรงกลางที่เราจะถักลายเสื้อตรงกลางเสื้อด้านหน้านะคะ สิบสาม ช่วงลายมีแบ่งให้ด้านตรงกลางตรงนี้อยู่ที่ ห้า ช่วงลายแล้วก็ด้านข้างสองข้างนะคะ ข้างละสี่ช่วงลายก็ครบ สิบสาม ช่วงลายพอดี
ลองทำกันดูนะคะ วิธีนี้อาจจะยุ่งยากนิดหน่อยตอนเริ่มต้น แต่ว่าเพื่อนๆจะได้ขนาดเสื้อที่พอดีกับตัวของเราแน่นอนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ